นี่คือบิ๊กเก๋าโจขาใหญ่ ตัวใหญ่สุดๆในแถวเนี้ยบิ๊กตัวใหญ่
เนี่ยผมนี่แหละบิ๊ก
จนดูน่าเกรงขามสำหรับเพื่อนรุ่นเดียวกัน
เอ้ยฉันไม่เกี่ยวไปไปเกะกะจริงๆเลยพวกนายเนี่ย
เขาชื่นชมการกินชนิดไม่เลือกอาหารและเวลาโดยตามใจปากอย่างเดียว
กินอะไรเนี่ย โอ้โห combo set เอามา2 เซตด่วนเลย
ห้ามหรือเตือนเท่าไหร่ บิ๊กไม่ฟัง
อ๋ออย่าห้ามอย่าห้ามจะเอา combo set
แถมยังขอเบิ้ลด้วยบิ๊กการกินอาหารประเภทฟาสต์ฟู้ดที่มีน้ำตาลและไขมันสูง
คุ้มคุ้ม
เป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดโรคต่างๆนะ เช่นเบาหวานโรคอ้วนหลอดเลือดหัวใจตีบ
มันอร่อยจริงๆโอ้
รับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่แต่พอดีและไม่ทานดึกจะดีกว่านะครับ
โอ้ โอ้ โอ้
บิ๊ก นายเป็นอะไรอะ
โอ้ยโอ้ยหายใจไม่ออกโอ้โอ้
บิ๊ก ใจเย็นๆไว้บิ๊ก
ช่วยด้วยมิสเตอร์บี
ดูแลตัวเองทุกวันและวางใจเถอะว่า สุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิต ปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร 1719
จับหนุ่มค้าเฮโรอีนข้ามฟากเรือเฟอร์รี่เพื่อนำไปจำหน่ายที่เกาะช้างได้เฮโรอีน 12.211 กรัม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดสร้างจุดขายท่องเที่ยวจังหวัดตราดใหม่ลงทุนใช้งบล้านบาทสร้างตัวอักษร TRAT และกรมโยธาธิการและผังเมืองเปิดรับฟังความคิดเห็นใช้ประโยชน์ที่ดินและอาคารในเขตพัฒนาเศรษฐกิจ ต่อไปนี้พบกับสองสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com จับหนุ่มค้าเฮโรอีนขณะข้ามฟากเรือเฟอร์รี่เพื่อนำไปจำหน่ายที่เกาะช้างได้เฮโรอีน 12.211 กรัม เวลาประมาณ 13 นาฬิกาวันที่ 4 กันยายน 2558 พันตำรวจเอกอาวัฒน์พิบูลสวัสดิ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเกาะช้างและพันตำรวจโทนิพนธ์หานสมุทรรองผู้กำกับการสืบสวนพร้อมชุดสืบสวนและชุดจราจรสถานีตำรวจภูธรเกาะช้างได้ร่วมกันจับกลุ่มนายธนดลหรือมาร์คแซ่ตันอายุ 24 ปีอยู่บ้านเลขที่ 61/4 หมู่ 6 ตำบลคลองใหญ่ อำเภอแหลมงอบ จังหวัดตราด พร้อมด้วยของกลางเฮโรอีนประมาณ 12.211 กรัม เงินสดจำนวน 1,046 บาท รถจักรยานยนต์ทะเบียน 1 กท 1195 ระยองจำนวน1คัน โดยก่อนการจับกุมเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมได้รับแจ้งจากสายลับว่ามีชายรูปร่างท้วมดำขับขี่รถจักรยานยนต์ยี่ห้อ CBR สีดำทะเบียน 1 กท 1195 ระยองมักเดินทางไปรับส่งยาเสพติดมาจากฝั่งอำเภอแหลมงอบแล้วเดินทางไปส่งให้กับลูกค้าในพื้นที่อำเภอเกาะช้างจนกระทั่งสายลับได้แจ้งว่าวันนี้ชายต้องสงสัยดังกล่าวกำลังขับรถจักรยานยนต์ลงเรือเฟอร์รี่ข้ามมายังเกาะช้างเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจึงได้ร่วมกันตรวจสอบพบนายธนดลหรือมาร์คแซ่ตันขับขี่รถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda CBR สีดำลงมาจากท่าเรือเฟอร์รี่อ่าวธรรมชาติเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจึงเข้าไปแสดงตัวขอตรวจค้นตามร่างกายโดยก่อนเข้าทำการตรวจค้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แสดงความบริสุทธิ์ให้ผู้ถูกจับกุมจนเป็นที่พอใจแล้วผลการตรวจค้นพบของกลางเฮโรอีนซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋ากางเกงข้างซ้ายมือของนายธนดลแซ่ตัน ซึ่งนายธนดลให้การรับสารภาพว่าเฮโรอีนดังกล่าวรับมาจากนายหนุนไม่ทราบนามสกุลที่บริเวณริมถนนสายบ้านบางกระดานอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดเพื่อนำไปจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวบนเกาะช้างและจากการตรวจค้นภายในรถจักรยานยนต์ไม่พบสิ่งของผิดกฎหมายแต่อย่างใดเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้แจ้งข้อกล่าวหามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเฮโรอีนไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย จากนั้นนำตัวนายธนดลแซ่ตันพร้อมด้วยของกลางส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเกาะช้างจังหวัดตราดให้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดสร้างจุดขายท่องเที่ยวจังหวัดตราดใหม่ลงทุนใช้งบล้านบาทสร้างตัวอักษร TRAT หลังจากที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดได้ดำเนินการก่อสร้างสัญลักษณ์ของจังหวัดตราดด้วยการสร้างตัวหนังสือภาษาอังกฤษชื่อ TRAT ที่มีสีหลักคือสีฟ้าและหลากสีโดยทำเป็นเหมือนกล่องที่เป็นตัวหนังสือติดกันและเป็นแท่นวางกับพื้นซึ่งเป็นรูปสามมิติและนำไปวางในจุดที่นักท่องเที่ยวเดินทางมาแวะพักและแวะชมรวมทั้งในอำเภอต่างๆโดยอำเภอเขาสมิงตั้งไว้ที่ปั๊มน้ำมันปตท.แสนตุ้งที่ข้างลานประภาคารอำเภอแหลมงอบที่หน้าพุทธมณฑลจังหวัดตราดที่หน้าอาคารศูนย์ผู้สูงอายุอำเภอบ่อไร่และที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดตราดซึ่งนำมาติดตั้งเมื่อช่วงต้นเดือนสิงหาคม 2558 ที่ผ่านมาปรากฏว่าได้สร้างกระแสการรักเมืองตราดมากเนื่องจากมีนักท่องเที่ยวและชาวตราดมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกจำนวนมากโดยเฉพาะในช่วงเวลากลางคืนที่ติดไฟแสงสีได้สะท้อนให้เห็นแสงเงาและมีสีสันสวยงามเป็นที่สะดุดตาทุกคนที่พบเห็น เรื่องนี้นายวิเชียร ทรัพย์เจริญนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดเปิดเผยว่าการทำโครงการนี้ต้องการที่จะส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวของจังหวัดตราดซึ่งได้ให้นักออกแบบที่รู้จักกันเป็นการส่วนตัวออกแบบสัญลักษณ์ของจังหวัดตราดเพื่อให้นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาที่จังหวัดตราดมาถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกว่าครั้งหนึ่งได้เดินทางมายังจังหวัดตราดซึ่งเริ่มต้นทำไว้ 5 แห่งและต้องใช้งบประมาณเกือบล้านบาทในการทำตัวอักษรนี้ซึ่งได้นำไปตั้งสถานที่ต่างๆปรากฏว่าได้รับการกล่าวขานจำนวนมากและมีนักท่องเที่ยวและชาวตราดจำนวนมากไปถ่ายรูปและไปเล่นพักผ่อนในพื้นที่ตั้งและกลายเป็นสถานที่เล่นของเด็กด้วยด้านนายอายุธบางหลวงปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดกล่าวว่าโครงการนี้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดต้องการสัญลักษณ์ทางการท่องเที่ยวของจังหวัดตราดให้เป็นจุดขายของจังหวัดตราดเมื่อนักท่องเที่ยวเดินทางมายังจังหวัดตราดจะได้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกว่าได้เดินทางมายังจังหวัดตราดแล้วซึ่งใช้งบประมาณเพียง 750,000 บาททำจำนวน 5 อันเพื่อนำไปตั้งตามจุดต่างๆที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาแวะและชมมากๆเช่นที่ประภาคารแหลมงอบปั๊มน้ำมันปตท.แสนตุ้งและที่พุทธมณฑลจังหวัดตราดและปัจจุบันได้รับการตอบสนองจำนวนมากซึ่งตัวอักษรมีความโดดเด่นในเรื่องของการออกแบบและมีสีสันสวยงามและยังแปลกตาสะดุดตานักท่องเที่ยวที่พบเห็น กรมโยธาธิการและผังเมืองเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นการใช้ประโยชน์ที่ดินและอาคารในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ นายพยัคฆพันธ์โพแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นการใช้ประโยชน์ที่ดินและอาคารในเขตเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดตราดซึ่งกรมโยธาธิการและผังเมืองร่วมกับจังหวัดตราดจัดขึ้นมีนางสันสนีศรีสุครีรักษาการในตำแหน่งที่ปรึกษาด้านการผังเมืองนายไตรรัตน์ พูลสวัสดิ์ผู้ตรวจราชการกรมโยธาธิการและผังเมืองร่วมให้ข้อมูลการออกแบบผังเมืองในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตราดแก่หน่วยงานภาครัฐองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตลอดจนภาคการค้าการบริการภาคอุตสาหกรรมภาคเกษตรกรรมและภาคประชาสังคมร่วมเวทีครั้งนี้ที่ห้องประชุมศูนย์ประสานงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดตราดรักษาการในตำแหน่งที่ปรึกษาด้านการผังเมืองกล่าวว่าตามที่รัฐบาลได้มีนโยบายผลักดันเขตเศรษฐกิจและสังคมและกระจายความเจริญสู่ท้องถิ่นในพื้นที่ที่มีศักยภาพกระทรวงมหาดไทยได้สนับสนุนการพัฒนาพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษโดยดำเนินการจัดหาที่ดินของรัฐเพื่อใช้ประโยชน์ในเขตเศรษฐกิจพิเศษรวมทั้งการวางและปรับปรุงผังเมืองรวมจังหวัดผังเมืองรวมเมืองผังเมืองรวมชุมชนชายแดนและออกแบบผังเมืองที่เฉพาะเพื่อกำหนดการใช้ประโยชน์ที่ดินการพัฒนาเมืองการคมนาคมขนส่งและโครงสร้างพื้นฐานให้สอดคล้องรองรับการพัฒนาในพื้นที่พัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษซึ่งขณะนี้กรมโยธาธิการและผังเมืองได้ดำเนินการออกแบบวางร่างผังเมืองพื้นที่เฉพาะเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษแล้วเสร็จ 6 จังหวัดได้แก่ ตาก หนองคาย มุกดาหาร สงขลา สระแก้ว และตราด ซึ่งในระยะแรกที่จะมีการใช้ประโยชน์ในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษ ได้แนวทางการกำกับการใช้ประโยชน์ที่ดิน และจะเกิดขึ้นใหม่ให้สอดคล้องกับแนวทางการพัฒนาในอนาคต โดยเปิดระดมข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อนำไปประกอบการศึกษาวิเคราะห์และออกแบบวางผัง
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090-818-1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084-148-1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039-525-222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090-818-1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090-818-1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090-818-1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
จังหวัดตราดเตรียมใช้เทคโนโลยีไมโครเวฟพลาสมาทำเชื้อเพลิงอัดแท่งจากขยะ นายวีระจงไพศาลนายกสมาคมพลเมืองจิตอาสาเปิดเผยว่าปัญหาขยะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในหลายๆประเทศและถือเป็นเรื่องสำคัญเนื่องจากขยะมูลฝอยเป็นผลมาจากการที่ประชาชนได้ใช้สิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและมีการหีบห่อหรือสิ่งของใช้และเหลือใช้ก่อนจะนำมาทิ้งเป็นขยะนอกจากนี้กระบวนการในการเก็บขนและกำจัดขยะยังมีความสำคัญต่อการก่อให้เกิดการปนเปื้อนหรือก่อให้เกิดมลพิษกับสิ่งแวดล้อมได้หากไม่มีการควบคุมการกำจัดขยะที่ถูกต้องหรือนำขยะหรือของเสียอันตรายมาทิ้งรวมกับขยะมูลฝอยปัญหาเหล่านี้ทำให้การจัดการขยะเป็นปัญหาที่รัฐบาลเห็นความสำคัญและยกเป็นวาระแห่งชาติและได้มีระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการจัดระบบบริหารจัดการขยะมูลฝอยของประเทศดังนั้นเพื่อให้การจัดการขยะมูลฝอยเป็นไปอย่างมีระบบรวดเร็วและมีประสิทธิภาพจึงได้จัดเวทีการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้การจัดการขยะในครั้งนี้ขึ้นเพื่อจัดทำแผนแม่บทและโรดแมปการจัดการขยะโดยเตรียมที่จะใช้เทคโนโลยีไมโครเวฟพลาสมาในการทำเชื้อเพลิงอัดแท่งจากขยะและมีการส่งเสริมให้มีการบริหารจัดการขยะตั้งแต่ต้นทางมีการกำหนดให้แยกขยะออกเป็นประเภทต่างๆเพื่อให้ง่ายต่อการคัดแยกเพื่อกำจัดฝังกลบ นำไปใช้ใหม่ หรือเป็นการกำจัดที่ต้องใช้วิธีการพิเศษ ซึ่งเป็นการจัดการสำหรับขยะใหม่ ส่วนขยะเก่าที่ไม่ได้คัดแยกต้องรีบจัดการ เพื่อไม่ให้เกิดอันตราย หรือปัญหาการปนเปื้อนต่อสิ่งแวดล้อม จังหวัดตราดกำหนดพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำลงสู่ทะเลเนื่องในโอกาสวันประมงแห่งชาติประจำปี 2558 นายณรงค์ ธีระจันทรางกูลผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดเผยว่าตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน 2549 เห็นชอบการเปลี่ยนแปลงวันประมงแห่งชาติจากเดิมวันที่ 13 เมษายนของทุกปีเป็นวันที่ 21 กันยายนของทุกปีเพื่อเป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาประชาธิปกพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ที่ทรงมีพระบรมราชโองการเมื่อวันที่ 21 กันยายน 2469 ให้ตั้งกรมสัตว์น้ำขึ้นต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นกรมประมงดังนั้นเพื่อเป็นการรณรงค์ให้ประชาชนได้เห็นคุณค่าของทรัพยากรสัตว์น้ำตลอดจนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำให้สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืนในปีนี้ทางจังหวัดโดยสำนักงานประมงจังหวัดร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลอ่าวใหญ่ผู้นำชุมชนกำหนดจัดกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำลงสู่ทะเลขึ้นในวันอังคารที่ 15 กันยายนนี้ณบริเวณชายทะเลบ้านแหลมเทียนหมู่ที่ 1 ตำบลอ่าวใหญ่อำเภอเมืองตราดทั้งนี้จึงขอเชิญชวนข้าราชการประชาชนเข้าร่วมพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำโดยพร้อมเพรียงกันตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป
บุฟเฟ่โรงเบียร์ตะวันออก สดสะอาด อร่อย ราคาประหยัด เปิดบริการตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา โทร 039 525 488 และ 081 155 5052
ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองกระจาย60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระยองจันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร